สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับสล็อตPG ครับผม มาอยู่กับเกมเส้นทางมาจองครับผม มาอยู่กับค่าย เดอะวิน168ครับผม ซึ่งมีเกมมากมายหลากหลายให้เล่นอย่าลืมเข้าไปดู กันนะครับผมมา วันนี้ก็จัดสักหน่อยครับมา วันนี้ก็พกมาที่250มาดูครับ จะหมดหรือจะยังไงครับมา สำหรับคนทุนน้อยครับน่าจะถูกใจสิ่งนี้ครับผม มา โอ้ยังไม่มาครับ ยังไม่มาอีกเหรอ มาหน่อยมาหน่อย โอ้โห ซุปเปอร์เกลือบ่นี่ เส้นทางมาตลาดเกลือครับผม มา ต้องเปิดตาม step ซะแล้วครับ เปิดปิดเทอร์โบไปเลยแล้วก็จัด auto ไปอีก10ครั้งมาดูกันครับผลจะออกมาเป็นยังไงมา โอ้ยังครับ มาเน่มาเน่ สวยครับผม3 บาท อีกทีโอ้ไม่เบิ้ลครับผม เอา มาเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อยโอ้โห3ตัว3ช่องมันจะเข้าสักช่องไหมครับเนี่ย มาหน่อยมาหน่อยโอ้โหช่องสุดท้ายยังไงยังไงยังไงมาไหม หมดแรงก่อนครับผม โอ้โห น่าเสียดายครับผม ไปต่อครับ ยังครับ มาหน่อยโอ้โห เอาสวยครับผม4 บาท เบิ้ลแน่รอบนี้เอาอีก4 บาท มาอีกไหมโอ้โหหมดไปครับผม ไปต่อครับ ยังไม่มาครับ ยังครับ โอ้โหจะเกลือไปไหนครับเนี่ย มาเน่มาเน่3 บาทจัดบิด30เลยโอ้ ใจถึงครับผม หมดก็หมดครับมา54 บาทโอ้สวยครับผมปังนี้315 บาท โอ้อีก60 บาท มาอีกไหมโอ้อีก150มาอีกไหมยังไงยังไงมาหน่อยมาหน่อยโอ้โหน่าเสียดายครับผมมาเบาเกินครับผมมาต่อครับ โอ้ยังครับ
二条。
สวยครับผมบังนี้189 บาทอีกทีไหม ไม่เบิ้ลครับผม โอ้โห ยังครับ งั้นก็ ยังไงดีล่ะ
没事，快点打噻。
เอาเซาดีกว่าครับเซาที่เปว่าโพครับผมงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมครับผมค่ายเดอะวิน
嘿嘿，第一个。
168นะครับผมมีเกมมากมายหลากหลายให้เล่นนะครับผมลองกดเข้าไปดูใต้คลิปนะครับผมมันจะมีลิงก์อยู่ครับผมงั้นก็ไปก่อนแล้วครับผม
不敢嘛，干么是来不是？